โจทย์ให้มาว่า 43 กำลัง x เท่ากับ 2021 47 ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ 2021 ถามว่า x บวก 4xy บวก y ส่วน 2xy ลบ x ลบ y ได้เท่าไหร่นะฮะ ถอดรูทก่อน 43 ยกกำลัง x เท่ากับ 2021 ถอดรูท 1 ส่วน x ยกกำลัง 1 ส่วน x มีค่าเท่ากับ 43 จ้า ทำนองเดียวกัน ยกกำลัง 1 ส่วน y ก็จะเป็น 2021 ยกกำลัง 1 ส่วน y มีค่าเท่ากับ 47 จ้า เอา 2 สมการนี้มาคูณกัน เบสเดียวกัน จะเป็น 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y เลขชี้กำลังบวกกัน คูณกันได้ 2021 พอดี 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y เท่ากับ 1 ไงนะครับ วันๆใช่ไหมครับ ฐานเท่ากัน ก็เป็น x บวก y ส่วนด้วย xy เท่ากับ 1 x บวก y เท่ากับ x คูณ y x บวก y เท่ากับ x คูณ y บวก 4xy x บวก y ก็ดึงออกมา 2xy ลบ x บวก y ตรงนี้ก็คือ xy ตรงนี้ก็รวมกันได้ 5xy เอาลบกันก็ได้ 1xy ตอบ 5 ครับ